พัดลมมือถือจิ๋วที่สามารถปล่อยละอองเย็นจากตรงนี้ได้เลยจ้าโหเฟี้ยวมากตัวนี้เหมาะกับหน้าร้อนสุดๆ ปรับได้แรงสุด3 speed ไปเลยนะ แถมราคาน่ารักอยาก200กว่าบาทเท่านั้นนี่ปรับขึ้นลงแบบนี้ก็ได้ปะดูกัน เป็นพัดลมมือถือจิ๋วที่มาพร้อมกับแบต 1,000 มิลลิแอมป์จ้า พิเศษตรงนี้เขาจะมีรูเล็กๆจ้า ดูดน้ำจากข้างล่างแล้วก็ปล่อยลมเย็นเข้าหน้าแบบนี้นะจ๊ะโอ้โหเจ๋งมากอะตัวนี้ option เขายังไม่หมดนะจ๊ะ สามารถหมุนหัวตรงนี้ปรับได้สูงสุด 360 องศาไปเลยจ้า จะอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังนะจ๊ะ หมุนได้เลยจ้า พลิกมาด้านข้างตรงนี้ลมแรงสามารถปรับได้สูงสุด 3 ระดับจ้า ส่วนไอเย็นถ้าไม่ใช้กดตรงนี้จ้า เขาจะหยุดพ่นแบบนี้จ้า โอ้เฟี้ยวจริงตัวนี้ ใช้งานก็ง่ายง่ายนะจ๊ะ ฐานเขามีมาให้ตรงนี้ถ้าน้ำหมดแกะออกเลยจ้า เติมน้ำได้เรื่อยๆนะจ๊ะ เย็นทั้งวันไปเลยจ้า พกพาไปไหนก็ง่ายๆ ขนาดเขากำลังดีมากจ้า แถมน้ำหนักเบาต่างหากลองชั่งให้ดู ไม่ถึง 1 ขีดจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าพัดลมจิ๋วที่สามารถปล่อยไอน้ำเย็นๆจากตรงนี้ได้เลยนะจ้าโอ้โหเฟี้ยวมากตัวนี้แถมน้ำหนักเบาต่างหากราคาเริ่มต้น 200กว่าบาทเท่านั้นเองฐานเขามีมาให้ด้วยแบบนี้นะจ๊ะใครอยากได้กดตะกร้าเลย